สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมก็เดี๋ยววันนี้มาส่งตัวกล่องบลูทูธนะครับ ให้กับลูกค้าอีกสักกล่องหนึ่งนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมต่อกับมิกเซอร์นะครับ ก่อนที่จะเอามิกเซอร์ไปส่งลูกค้านะครับ ก็ test สักนิดหนึ่งนะครับ ก็ต่อกับสัญญาณช่อง Input ช่อง หนึ่งสอง นะครับ สัญญาณเข้ามานะครับ แล้วก็ออกมาที่ pre ตัว Top ดี เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ สัญญาณเสียงแรงนะครับ คมชัดเลยนะครับ ตัวนี้นะ ครับ ก็เดี๋ยว ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากได้กล่องตัวนี้นะครับ ผมก็ราคาอยู่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจแจ้งเข้ามาได้นะครับ ผมผมประกอบให้ตามสั่งตามออเดอร์เท่านั้นนะครับ ผม สนใจไงก็ทักเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ